วันนี้แวะมาตรวจงานลูกน้องที่อู่หน่อยนะครับ เห็นรถก็หลายคันเลย มีทั้ง MG Isuzu D-Max Chevrolet Sonic นะครับ คันนู้นน่าจะเป็น Mitsubishi Mirage เอาเสียงผู้ใดโทรมา เลยบัลลี่พี่สาวผู้ใดสร้างแอม ล็อกบลูทูธไว้ เป็นได้ไอติ๊กมันนี้ก็ได้ เอาผ้าพันหัว
ผมมัน ตกหนา
โอ้ผมบกนะอันนี้เตรียมรูปกระดาษทรายเตรียมคัดสีมาครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือช่างพ่นเรียบร้อยแล้ว
ครับ
รูปกระดาษทรายนะครับ ปรับเม็ดแลกเกอร์ ให้เรียบก่อนที่จะทำการขัดเงานะครับ ตรงแก้มหน้าด้านซ้ายมิตซูบิชิมิราจ เป็นได้ทั้งแอม โทรหาผู้สาวทางไหน คันนี้เป็นยังไงนะครับทำสีทั้งคันเนาะ
ครับผม
รูปน้ำเตรียมพื้นทั้งคันแล้ว
ครับ
เหลืออย่างโอ้พ่นเราตัวนี้พ่นพื้นไว้แล้ว ตรงที่ มีจุดซ่อมนะครับ ก่อนหน้านี้ยัง มีรอยเคาะรอยกระตุกอยู่ อันนี้ก็โป๊ะแล้วก็พ่นพื้นเรียบร้อยแล้ว ส่วนชิ้นนี้เป็นของน่าจะ MG อันนี้ MG เนาะ แมน MG นะครับ แป้นโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ MG วันนี้ก็ชิ้นงานหลายชิ้นนะครับ วันนี้ก็รอเตรียมพื้น อันนี้ก็เป็นของ Honda Civic สีขาวคันนั้นนะครับ กันชนท้ายคันนี้นะอันนี้เปลี่ยนของใหม่ งานสีดำอันนี้เปลี่ยนของใหม่ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่อู่ N.T.garage ของเรา นะครับ เดิมทีก็เป็นสวนนะครับ วันนี้ตอนนี้ก็มาปรับปรุงเป็น อู่ทำสีรถยนต์นะครับ เวลาตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับ แต่ช่างเราก็ยังทำงานกันอยู่ วันนี้ก็เลย แวะมา ดูงานสักหน่อย ตรงนี้จะเป็น ในส่วนกระบวนการในการเทียบสีนะครับ อันนี้ผสมสีมาแล้วนะครับ แผ่นกลางคือแผ่น สีที่เราเทียบมานะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ครับ อันนี้คือแผ่นเหล็กนะครับ ที่ช่าง ผสมสีพ่น เพื่อเอามาให้เราเทียบก่อนนะครับ ว่าสีได้ไหม ถ้าตรวจแล้วสีได้นะครับ หน้าตรงได้ หน้าข้างได้แบบนี้คือผ่านนะครับ ก็ แสดงว่าสีเราก็พร้อมที่จะเอามาพ่นกับตัวรถชิ้นงานจริงนะครับเนี่ย นี่ก็จะติดเพื่อเทียบนะครับ สี นะครับช่องที่1 2 3ต้องเหมือนกันนะครับเพราะว่าช่องที่3ช่องที่2เนี่ยเป็นสีที่เราผสมขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้เป็นการเทียบ โดยต้องพ่นสีจริงก่อนใส่แผ่นเทียบแผ่น เหล็กตัวนี้นะครับแล้วก็เอามาใส่แผ่นแปะแผ่นเทียบแล้วก็มาแปะดู3ช่องนะครับสายตาเราก็จะดูว่า หน้าตรงหน้าข้างนะครับ เหมือนกันหรือเปล่าถ้าไม่เหมือนก็ต้องส่ง สีเนี่ยครับไปให้ทางช่างผสมสีแก้ก่อนนะครับ แก้จนสีเหมือนนะครับค่อย เอามาพ่นกับตัวรถจริงไม่ใช่พ่นก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นนี่ก็ต้องมาแก้ไขซ้ำซากไม่งั้นก็จะเจอปัญหาสีผิดสีเพี้ยน ในการทำสีนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเก็บกุญแจว่าอิ๋ว ต้องเก็บกุญแจไว้นะครับที่ห้องเก็บกุญแจนะครับรถทุกคันต้อง เอากุญแจเก็บไว้ที่ห้องนะครับเพื่อดูแลความปลอดภัยของรถให้ลูกค้า ช่างติ๊กช่างขัดก็ อากาศเย็นๆสบายๆ ตอนเย็นๆนะครับเป็นเวลาดี รูปขัดสีนะครับ ถ้าสังเกตนะครับสีที่เราขัดตรงนี้ก็จะขาวกว่าหน่อยเพราะว่าสีขาวมุกเนี่ย เวลาใช้ไปสักระยะนะครับก็จะเหลืองนะครับแต่เวลาเราขัดเนี่ย มันก็จะขาวเสมอกันนะครับ เป็นทุกคันนะครับสีขาวมุกสีขาวเวลาใช้ไปสักระยะก็จะค่อยๆเหลืองนะครับผิวเขาก็จะค่อยๆเหลืองแต่พอขัดก็จะขาวขึ้น ประมาณนี้ครับกับบรรยากาศอู่ NT Garage ตอนช่วงเย็นๆนะครับ ขอบคุณครับ